ถ้าไปดูปฏิกิริยาในโลกออนไลน์ของชาวลาวตอนนี้นะครับ อย่างโพสต์นี้ในสื่อสังคมออนไลน์ ก็เริ่มมีการแชร์ข่าวการพบผู้ติดเชื้อแอนแทรกซ์ที่จังหวัดมุกดาหารกันแล้วนะครับ ก็ระบุว่าเชื้อตัวนี้สามารถติดต่อสู่คนได้ แนะนำว่าไม่ควรกินเนื้อดิบ แล้วก็ขอให้ทุกคนเตรียมพร้อมรับมือ อีกโพสต์หนึ่งนะครับ ก็ระบุแบบนี้ครับว่า เตือนอันตราย ใครที่ชอบกินเนื้อแบบสุกๆดิบๆ อาจจะเสี่ยงเป็นโรคไข้เลือดดำไข้เลือดดำเนี่ยก็เป็นคำเรียกของโรคแอนแทรกซ์ในภาษาลาวนะครับ แล้วก็บอกว่าตอนนี้กำลังเป็นข่าวอยู่ที่ประเทศไทย สำหรับโรคนี้ในประเทศลาวยังมีรายงานการพบผู้ป่วยต่อเนื่องเช่นกันนะครับ ทำเป็นกราฟิกให้ดูเป็นไทม์ไลน์แบบนี้ครับ โดยเฉพาะตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงมีนาคมปีที่แล้วนี้เองครับ พบการระบาดหนักในสองเมืองของแขวงจำปาสักอยู่ทางตอนใต้ของประเทศลาวนะครับ แล้วก็ติดกับพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีโดยในช่วงเวลาดังกล่าวก็มีรายงานพบผู้ติดเชื้อหลายสิบคนเลยนะครับ ขณะที่ข้อมูลที่มีการรายงานโดยหนังสือพิมพ์ลาวพัฒนาก็ระบุว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังมีรายงานการพบผู้ป่วยที่เมืองคงเซโดนแขวงสาละวัน ตรงข้ามกับจังหวัดอุบลราชธานี เช่นเดียวกับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็พบอีกหนึ่งกรณีที่เมืองคงเซโดนเช่นกัน และถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พบผู้ป่วยที่เมืองสาละวันแขวงสาละวันนะครับ และไม่ใช่แค่ชายแดนไทยลาวครับที่พบผู้ติดเชื้อแอนแทรกซ์ แต่ว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็เคยพบที่ชายแดนไทยเมียนมาที่จังหวัดตากด้วย โพสต์นี้มีการเผยแพร่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เป็นโพสต์ของแพทย์หญิงณัฐการชื่นชม อายุรแพทย์โรคติดเชื้อ ซึ่งปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากมาอย่างยาวนาน บอกเล่าเรื่องราวแล้วก็ประสบการณ์รับมือกับโรคแอนแทรกซ์นะครับคุณหมอเล่าบอกว่าก็เป็นกรณีการพบผู้ป่วยชาวเมียนมาสองคน เข้ามารักษาด้วยอาการผื่นที่ผิวหนัง พอเห็นครั้งแรกคุณหมอระบุว่าก็ทำให้สงสัยโรคแอนแทรกซ์ได้เลยนะครับ ก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยต้องมีการนอนในห้องแยกโรคที่โรงพยาบาล แล้วก็เก็บตัวอย่างตรวจในทันที และในเวลานั้นก็มีการประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภายในโรงพยาบาล ปศุสัตว์ สาธารณสุขอำเภอ และก็เทศบาลเพื่อตั้งคณะทำงาน แล้วก็แจ้งไปยังกรมควบคุมโรค พร้อมกับส่งเชื้อไปยังกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ทีแรกคุณหมอบอกว่าการเพาะเชื้อยังไม่สามารถบอกได้ด้วยซ้ำ ไม่สามารถบอกได้ชัดเจนว่าเป็นแอนแทรกซ์หรือไม่ ทำ พี ซี อาร์ ตอนแรกก็ผลเป็นลบด้วยนะครับ จนต้องใช้เทคโนโลยีวิเคราะห์ระดับสารพันธุกรรม จึงพบว่าเข้าได้กับแอนแทรกซ์ถึงร้อยละเก้าสิบเก้า จากนั้นทีมสอบสวนโรคก็เลยปูพรมพื้นที่เพื่อค้นหาผู้สัมผัสแล้วก็ให้ยาปฏิชีวนะป้องกันโรคแก่ชาวบ้านที่มีความเสี่ยงทุกคน ข้อมูลตรงนี้น่าสนใจครับคุณผู้ชม คุณหมอบอกว่าการที่จะกินยาเพื่อที่จะป้องกันโรคแอนแทรกซ์เนี่ยทุกคนต้องกินยาต่อเนื่องเป็นเวลา สอง เดือน นี่คือกลุ่มที่ไม่ใช่ผู้ป่วยนะครับ
ครับ
แต่เป็นกลุ่มเสี่ยงต้องกินยา สอง เดือน และมีการตรวจติดตามอย่างต่อเนื่อง และเริ่มมีการประชาสัมพันธ์หลังจากที่ทราบผลยืนยัน เนื่องจากต้องมีความรอบคอบในการให้ข้อมูลข่าวสาร เพราะจะกระทบกับเศรษฐกิจและก็สภาพจิตใจของคนที่อาจจะตื่นตระหนกในวงกว้าง ช่วงหนึ่งของการโพสต์ คุณหมอยังระบุว่า คือในช่วงเวลานั้นก็คิดว่าได้ทำการควบคุมโรคอย่างดีที่สุด แล้วก็ครอบคลุมแล้วนะครับนำให้คุณผู้ชมดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าจริงๆแพทย์ที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนเองก็มีความเสี่ยงที่จะเจอกับโรคอะไรต่างๆเหล่านี้อยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ว่าคุณหมอในพื้นที่ชายแดนเนี่ยมีวิธีในการรับมืออย่างไรด้วยนะครับ
ค่ะ